ต้นงิ้ว ชื่อสามัญ คัตทอนทรี ชื่อทางวิทยาศาสตร์ บอมแบ็ก เอนเซฟไพเออร์ ลักษณะของต้นงิ้ว ต้นงิ้วจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกว้างถึงขนาดใหญ่ ลักษณะของต้นเป็นรูปทรงพุ่มเป็นรูปไข่ มีความสูงของลำต้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตร
ไทรทอง หรือกร่าง ชื่อวิทยาศาสตร์ ฟิคัส อัลทิสซิมา เป็นไม้ต้นขนาดใหญ่ในวงศ์มอราเคีย มีความสูงประมาณ สองจุดห้าถึงสาม เมตร มีภูพร เปลือกต้นสีน้ำตาลอมเทาแตกกิ่งกระจายรอบต้น พุ่มทรงกลม ค่อนข้างหนาทึบ
ตีนนก ชื่อวิทยาศาสตร์ วิเตส เพสดุนคูลาริส วอล ชื่อวงศ์ เวอร์เบนาเซีย ชื่อท้องถิ่น สมอตีนเป็ด สมอตีนนก ตาโลน ขี้หมอน ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้ยืนต้นขนาดสูง แปดถึงสิบสอง เมตร เปลือกแตกเป็นร่องเล็กๆ ใบประกอบรูปฝ่ามือ มีใบย่อยสามใบ ขี้เหล็ก ชื่อสามัญ ไทยคอปเปอร์พอด ชื่ออื่น ขี้เหล็กใหญ่ ขี้เหล็กแก่น ขี้เหล็กหลวง ขี้เหล็กบ้าน ผักจี๊ลี้ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ไม้ยืนต้นสูง สิบถึงสิบห้า เมตร ตกกิ่งก้านพุ่มและแคบ เปลือกสีน้ำตาล แตกเป็นร่องตื้นๆ ตามยาว ใบประกอบด้วยแบบขนนก ออกเรียงสลับ
ต้นพญาสัตบรรณ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า เอลสโทเนีย เซโคราบิส เซโคราริส อยู่ในวงศ์อโพซีนาเซีย สมุนไพรเอ่อสัตบรรณยังมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆ เช่น สัตบรรณ หัตบรรณ สัตบรรณ สัตตะ บัน หรือต้นตีนเป็ด ในประเทศไทยนั่นเองนะครับ ต้นสัตบรรณเป็นไม้ยืนต้น สูงขนาดใหญ่ มีความสูงประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ เมตร เปลือกต้นหนาเปราะ ผิวต้นมีสะเก็ดเล็กๆ สีขาวปนน้ำตาล เมื่อกรีดจะมียางสีขาว